ปริญ ปริญ TV
สวัสดีค่ะ วันนี้ปินปินจะมาออกกำลังกายด้วยการเตะฟุตบอลที่สนามหญ้านะคะ อ่า มา โอเค เอาเลย วางบอลแล้วเตะเลยค่ะ ไอ้วิ่ง อื้อ เอ้ย <laughs> ไปเลย ลุย ไปเลี้ยงไปเลย อ่าฮะ เตะไปหาคุณแม่ เล็งเล็งเลยหาคุณแม่เลย นี่ เอาคุณแม่เตะกลับมา เตะมาหาปลาดิ อ้าว ทำไม สับขาไขว้เหรอคะ โอเค เป็นผู้รักษาประตูนะคะ ดูดิว่าปลาจะเตะเข้าโกหรือเปล่า
ถ้าป๊าไม่เตะเข้า
นี่นะคะ ระยะความห่าง เอาแล้วนะ ไม่ค่ะ
คอยรับลูกบอลไม่ให้เข้าได้ เอามือจับก็ได้ไม่ใช่หรอ เอาเร็ว วิ่ง ดึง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 เตะเตะ เย้ เตะไล่กับป๊าเดี๋ยวปะ เตะเข้าโกนั้นเลยเร็วเร็วเร็ว เย้
นี่ ฮึดอ่ะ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 นี่โหนโหนโหนโอ้โหโหนโหนอ่ะอ่ะอ่ะไป
แม่
โอ้โหขาลอยด้วยนะเนี่ยขาลอยเลยอ่ะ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 เกือบไป <laughs> ใช่ปะอ้าวเป็นไงบ้างคะวันนี้มาเตะบอลที่สนามหญ้าสนุกไหมคะ
เย็นไหมอากาศดี
อากาศเย็นนี่
ถ้าถ้าเขาทำแบบมีหมูกระทะกินตรงนี้ก็ดีนะ มานั่งกิน
<laughs> คุณแม่นี่ห่วงแต่ของกินยังเลยนะอือหือ
ได้เตะบอลได้กินไป
เตะบอลไปด้วยเล่นไปด้วยใช่ไหม
เล่นไป
อ่า
เนาะมันก็อีกแบบ
โอเคสำหรับวันนี้ปินปินก็ขอตัวลาก่อนนะคะ
เพื่อนๆเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
โอเคค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องปริญ TV ด้วยนะคะ บ๊ายบาย